มีหลาย ๆ คนจำรหัสผ่าน Facebook ของตัวเองไม่ได้ เนตจะพาเข้ามาเปิดดูนะคะ ถ้าเราบันทึกไว้ก็จะมีรหัสผ่าน username ให้เราดูด้วยนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi ไม่มีเน็ตซิมก็สามารถเปิดดูได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าดูรหัสผ่าน Facebook ที่เราบันทึกไว้ตรงไหนตามมาค่ะอันดับแรกมาที่หน้าจอ Home โทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ในกรณีนี้นะคะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Wi-Fi นะคะเน็ตซิมก็ไม่มีนะคะ แต่สามารถเปิดดูได้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Google Chrome นะคะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่จุด สาม จุดมุมบนค่ะ แตะไปที่การตั้งค่านะคะ มายังหน้านี้นะคะ ไปที่หัวข้อเครื่องมือจัดการรหัสผ่านบน Google นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นรหัสผ่านต่างๆ ที่ระบบบันทึกไว้ให้อัตโนมัตินะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามายังหน้านี้นะคะ ไม่มีรหัสผ่านใด ๆนะคะ ไม่มีแอปใด ๆ ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่การตั้งค่ามุมล่างค่ะ เข้ามายังหน้านี้ไปที่หัวข้อเสนอให้บันทึกรหัสผ่าน ก็ให้เราทำการเปิดเป็นแถบสีน้ำเงินไว้เหมือนในคลิปนะคะ เมื่อเราทำการเปิดตั้งค่าให้บันทึกรหัสผ่านอัตโนมัติแล้วนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแอปต่างๆนะคะ ระบบก็จะบันทึกรหัสผ่านไว้ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ในตัวอย่างนะคะจะแตะไปดูที่รหัสผ่าน Facebook นะคะ ให้เราแตะไปที่ facebook ดอท คอม ค่ะ จากนั้นนะคะระบบก็จะให้เราทำการใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ลงไปนะคะสำหรับใครตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ก็ให้ทำการสแกนลายนิ้วมือได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นอีเมล อีเมลก็คือ username Facebook ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากทราบรหัสผ่านให้เราเปิดไปที่รูปดวงตาตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะคัดลอกรหัสผ่านเพื่อไปเข้าสู่ระบบใหม่ Facebook อีกครั้งหนึ่งก็ให้เราแตะไปที่รูปสี่เหลี่ยมด้านหลังตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะการเข้าดูรหัสผ่านง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ ว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ